สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมมีสูตรใหม่มาแนะนำให้ท่านอีกสูตรหนึ่งครับ เป็นชุด2ตัวครับ มีเลข4ตัว แต่ว่า ใน4ตัวนี้จะมีเลขอยู่คู่หนึ่ง มันจะมา ดูครับว่าการคำนวณจะเป็นแบบไหน และจะได้เลขแบบไหน ได้บนหรือได้ล่าง เป็นสูตรใหม่ครับ ก็ให้ท่านเอาไปพิจารณาดูครับ ถือว่าเป็นสูตรใหม่ครับ จะมาลองส่งเข้าประกวดดูครับ ก็ ลองคำนวณดูแล้วมันเข้าได้มา3งวดครับ งวดที่จะคำนวณก็จะเป็นงวดที่4มาลองดูครับว่างวดที่4นี่มันจะมาหรือมันจะหลุด ผมจะเริ่มจาก นี่ครับ เริ่มจากงวดนี้ไป เนี่ย เริ่มจากเอาตัวนี้คำนวณก่อนครับ ใช้เลข6ตัวบนนะครับระบวกกันเป็นคู่ๆอันนี้ได้5ได้1ได้2มาดูครับว่า5 1 2ผมจะคำนวณออกมาแบบไหน5 1 2แล้วก็นับรวมกันลงมาครับ5บวก1ได้6 6บวก2เป็น8เราได้8มาตัวหนึ่งแล้ว แล้วทีนี้ก็เอา5ตรงนี้ครับ บวก8จะได้13 1บวก8ได้9 2บวก8ได้0นี่ครับได้เลข4ตัว เลข4ตัวนี้ มีคู่หนึ่งครับ จาก2 3 3 8 6 6งวดที่ออกคือ9865ครับ นี่ครับ มา98เห็นไหม98 65นี่ครับ เลขออกไปที่9865ได้ชุดล่างครับ98 ต่อไปครับ เอาเลขที่ออก9865มาคำนวณต่อครับ บวกกันเป็นคู่ครับ1บวก8ได้9ครับ9บวก8 17 6 5 11ก็จะได้971นับรวมกันลงมาครับ9บวก1ก็เป็น10บวกอีก7ก็เป็น17แล้วเอา9บวก7ตรงนี้ครับ9บวก7ได้16 7บวก7ได้14 1บวก7ได้8งวดถัดมาออกอะไรครับ8644เข้าที่86ตัวนี้ครับ มา2ตัวล่างครับ86 44นี่ครับ ออกไปที่8644งวดต่อไปก็ เอา8644ในคำนวณต่อครับก็จะได้5 4 8นับรวมกันครับ9บวก8เป็น17 5บวก7ได้12 4บวก7ได้11 8บวก7ได้15จาก8644แล้วมาออกอะไรครับ2703ครับ นี่ครับ เข้าไปที่27ได้ล่างอีกครับ703มาล่างครับ ต่อไปก็เอา2703คำนวณต่อครับ บวกกันเป็นคู่ๆก็จะได้393 3บวก9เป็น12 12บวก3ก็เป็น15 3บวก5ได้เท่าไหร่ครับได้8 9บวก5ได้14 3บวก5ก็ได้8งวดที่ออกไปวันพุธที่ผ่านมานี่ครับ เลขออกอะไรครับ4596นี่ครับ45ได้ล่างครับ4งวดครับ งวด ต่อไปครับงวดประจำวันศุกร์27ก็จะใช้4596ครับ งวดที่มันออก ก็เริ่มจาก72 4596ก็จะได้995 9บวก9เป็น18 18บวก5เป็นเท่าไหร่ครับ23ได้3 9บวก3เป็นเท่าไหร่ครับ12 9บวก3อีกก็ได้12 5บวก3ก็ได้8นี่ครับ งวดใหม่ จะได้3228ถ้ามันยังมาอยู่ในนี้จะมีอยู่คู่หนึ่งครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับชุด2ตัว สูตรใหม่ครับ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมานี่ มันเข้า2ตัวล่างหมดเลยครับ1 2 3 4นี่งวดที่5ครับ จะมาหรือจะหลุดก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ ดับสูตรใหม่สูตรนี้ ชุดล่าง คลิปนี้ก็มาฝากทุกท่านแค่นี้ครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับจะเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับขอบคุณครับ